สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พบกับต้นอ้อปลายนา channel จ้าพี่น้องบ่ได้พบได้พ้อกันโดนพี่น้องบ่ได้กินอิหยังให้เบิ่งโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อั่นมากินข้าวงายกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ประมาณเก้าโมงสิเก้าโมงกว่าแล้วพี่น้องเพิ่งมีเวลาว่างเพิ่งได้กินข้าวป้อนข้าวลูกชายแล้วให้กินผลไม้กินหยังแล้วก็แม่ก็สิกินข้าวบัดนี้ นี่กับ ข้าวเหนียวพี่น้องติบบักใหญ่ มาเบิ่งว่าหนูมีหยังกินแหน่หนูมีอัน อ่าซุป เห็ดกระด้างพี่น้อง กะน่องไก่ทอดจ้ะ ผักหนูก็มีอัน ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวมาแตาบ้านนะจ้ะพี่น้อง ดอกกระเจียวปลูกเองจ้ะนี่มาแตาบ้านหวานหวาน อันนี้หน่อไม้หน่อไม้มาแตาบ้านคือกันจ้ะแหนงหน่อไม้พี่น้องแล้วก็ยอดแค เฮามากินกันเลยจ้า ลูกชายก็กวนกวนดื้อหลายพี่น้อง อืม แล้วครับพี่น้อง ซุปเห็ดกระด้าง ดอกกระเจียว พี่น้องพากันได้หยังกินแน่เนาะจ้า มากินอันซุปเห็ดกระด้างนำหนูเด้อจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บซุปเห็ดกระด้างบ่ได้กินโดนแล้ว แหนงหน่อไม้อ่อนๆมาแต่บ้านพี่น้อง มันก็ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ กลับบ้านหน้าฝนพี่น้อง มื้อแต่แนวอยากแนวกิน หนูไปเก็บเห็ดซุมื้อ เห็ดกำลังออก แต่ว่าหน่อไม้หลายหลายพี่น้องหน่อไม้บ้านหนูนะ ไปเก็บอัน ห้างมื้อหนูไปสองมื้อหนึ่งสองเที่ยวเที่ยวพี่น้อง ไปเก็บเห็ด ไปเก็บมาเช้ามากินกินข้าวงายแล้วก็ออกไปอีกพี่น้องมาแกงเที่ยงอีก เห็ดละโงกเห็ดเผิ่งเห็ดหยังกำลังออกจ้ะ เนาะ
ดีเจ
ครับ นี่เสียงลูกชายบ่พี่น้อง เว้าเก่ง เว้าบ่ทันเป็นคำเป็นความดอก เนาะ ดอกกระเจียว ปลูกเองพี่น้อง หยอดแค่ โตกวน สวัสดีครับ อืม เป็นบางองุ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> จ๋าเอ๊ะ จ้า
เด็ก
อยู่บ้านหนูยังฝนตกอยู่เลยพี่น้อง หนูกลับมาชลบุรีแล้วจ้ะ กลับมาทำงานแล้ว หยุดงาน สิบสามมื้อกลับไปอยู่บ้านพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้หาเห็ดอยู่บ้านพี่น้อง แต่ว่าหนูบ่ได้ถ่ายคลิปตอนไปเก็บเห็ดมาให้เบิ่งพี่น้อง อันเห็ดมันกำลังออกบัดคนแห่ไปหลายพี่น้องกันสิมาหาถ่ายคลิปอันยังบ่ทันเพิ่นพี่น้อง แต่ม่วนแต่ม่วน โทรศัพท์หนูก็บ่ได้เอาไปฝนมันตกพร้อมแล้วพี่น้อง หนูก็เลยบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่ง ฝนพอลิ่นๆน่ะ เขาเจ้าละแห่ไปอันหาเห็ดพี่น้อง เพิ่นไปแต่เช้าเลยเด้ หนูไปเนี่ย นึ่งข้าวแล้ว นึ่งข้าวแล้วหกโมง หกโมงเจ็ดโมงหนูจังออกไปพี่น้อง เพราะว่าเตรียมของเตรียมแนวอย่างแนวกินไว้ให้ย่าแล้วก็ไว้ให้ลูกก่อนหนูก็จังไป บ่ได้มาได้แกงที่หนูเอาลงคลิปให้เบิ่งน่ะ ไปเก็บเห็ดในม่วนอีหลีพี่น้องคนหลายๆ ไปพ้อกันอยู่ป่าเห็ดแตกซัวซัวบ้านไปเอาบุญ คนหลายคัก มันพี่น้อง ดอกกระเจียวเดี๋ยวนี้ปลูกกินเองได้พี่น้องบ่ได้ไปหาอันขึ้นภูขึ้นผาไปหาเก็บอัน น้ำโคกน้ำปลาแล้วบัดนี้ปลูกอยู่บ้านเฮาก็กินได้พี่น้องแซ่บหวานดี ได้มาใหม่ๆนี่ลวกกินได้เบิดพี่น้องน้ำล่ำน้ำหยังจังซี่กินได้เบิดได้มันอ่อน อันนี้หนูมาอยู่ได้เป็น สามสี่ มื้อแล้วหนูใส่ตู้เย็นไว้หนูมาลวกมันยังกินได้อยู่พี่น้อง อืม หวาน หอม ว่าสิไปถ่าย วิวบรรยากาศอยู่หน้าให้เบิ่งพี่น้อง บัวเต็มสาอยู่หมากบัว แต่ว่าน้ำมันเลิกพี่น้องฝนมันตกเสมอไรบ่ได้ลงไปเก็บ บ่ได้ไปฮอดนาพี่น้องคาแต่ฝน มันไปสิได้เอาลูกไปนำจั่งซี้นะจ้ะมันมันบ่มีหม้องอยู่ มันก็มีเถียงนาอยู่ล่ะแต่ว่า เด็กน้อยนะพี่น้องเนาะถืกไอฝนไอหยังมันก็สิย้านมันไข้จั่งซี้หนูก็เลยบ่ได้ไป อิ่มแล้วพี่น้อง แวะมาทักทายกันพี่น้อง พอได้คิดฮอดพอได้ปากได้เว้านะพี่น้องเนาะ คันพี่น้องมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้าต้นอ้อปลายนา channel กดกระดิ่งนำเด้อจ้าพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆมื้อนี้สวัสดีจ้า